ผัดผักคะน้านะเพื่อนๆ ข้าวง่ายๆนะพี่วินชอบกินนะครับ ผัดพี่วินไม่ได้ใส่เนื้อสัตว์เลยนะครับพี่วินก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป น้ำมันหอยขาดไม่ได้เลยพี่วินเนี่ย เนี่ย ชูรสเรียกแขกนิดหน่อยนะครับ ตายสายแดงนิดหน่อยนะครับ ผัดผักนี้แล้วแต่คนชอบนะครับใครก็ใส่หมูกรอบได้มีหมูสดได้ไก่ได้นะครับแต่พี่วินชอบกินแบบถ้าไม่มีอะไรใส่เลยมีแต่ผักเดียวเพราะพี่วินว่ามัน มันอร่อยดีอะ แต่แล้วแต่คนชอบนะครับพี่วินก็ไม่ได้ไป <laughs> ว่าอะไรนะครับแต่ใครชอบก็ทำชอบไปเลยตามที่เราชอบนั่นแหละ พี่วินชอบแบบนี้พี่วินก็ทำให้เพื่อนๆดูแบบนี้นะครับคะน้ากำก็สิบบาทเดี๋ยวพี่วินชิมปั๊บนะ อืมโอเครู้เรื่องเลย ออกจากเค็มๆนะครับเพื่อนๆ นี่ นะ เสร็จแล้วเพื่อนเดี๋ยวพี่วินก็ จะตักใส่จานแล้วแค่นี้แหละไม่ต้องอะไรมากมายนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวกินกับข้าวสวยร้อนๆ ฟ้าบ นี่ ถ้ามีหมูกรอบใส่ด้วยโรยใส่ก็อร่อยหรือว่าเป็นหนังไก่ก็ได้นะครับเพื่อนๆแล้วแต่ความชอบไปเลยนะครับ แต่พี่วินก็ไม่มีอะไรพี่วินก็อาศัยกินแบบ เอาแบบง่ายๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆผัดผักเนี่ยข้าวสวยร้อนๆโอ้โหอร่อยมาก นี่น้ำพริกก็อร่อยนี่เรียบร้อย ขอบคุณนะครับเพื่อนๆติดตามรับชมพี่วินยังไงก็มากินรัดอะไรนะ ผัดผักคะน้าพี่วินนะครับง่ายๆนะครับผมนี่